โชว์ร้านมังกรตึงๆไว้ฮะมังกรไฟตัวนี้ยังไงครับ นี่ ติดอีกไหนไปฮะ เก็บไปอีกหนึ่งตัว ไปแล้วครับเวเราจังหวะนี้ยังไง โดนปิดกล่องครับยาโอยังหนีได้อยู่ยังยื้ออยู่ยังยื้ออยู่ นี่อย่ามาอย่ามาเพื่อนผมจะตีเพื่อนผมจะตีลีฟอย่ามาขอร้องอย่ามาฮะ แต่รีไปแล้วนู่นฮะรีแย่งไปแล้วฮะจังหวะนี้ รีเราจะเอาปูอีกตัวไหม สโลไปฮะ แต่มีต้องได้ไหม
ใช่เลย
อย่าร้องนะคะคนดี เดี๋ยวซื้อรสดีให้เธอกิน กินรสดีไหมจ๊ะ ได้อะได้อะ ได้ปะ
ได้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 
เฮ้ย
อ๋อผมจะเป็นมหาเทพลำสังหารละ ได้ยินพี่ผมไหม
ได้ยินได้ยินเมื่อกี้เห็นบอกไม่ได้ยินเสียงตกใจนึกว่าไมค์พัง
มหาเทพลำสังหาร
ปลาดอกแล้วก็ลำเฮ้ยเสียแฟดว่ะ
เออ เอาดิ
เจอยาโอสกีนี้ซะด้วย
เปิดเพลงแล้วเปิดเพลงแล้ว
อ้าวพี่เอารูนมาผิดเหรอวะเนี่ย
จะเพียว
ชิปหาย
จะลำเทียวขึ้น อุ้ย
เฮ้ยไม่ทันด้วย
โอ้โหมันใส่สุด
ทันอยู่ ปกติจะเข้าไปตอดเขาตี3ทีแล้วก็วิ่งออกมาอันนี้แม่งก็มาทำไมแม่งไม่วิ่งเร็ววะ โดนเลยแทงรัวๆเลย
อ๋อเฟดรัด ปีสามทีแล้ววิ่งเร็วนะพี่
ใช่ใช่
เฮ้ยมหาเทพลำสังหาร
เอาวะเอาเรื่องวะ ยาโอคนนี้สเต็ปดีจัดเลยนะไวโคตร
รีสปินมา
ขอไปครึ่งหลอด ว่ะ เฮ้ย สวยละ นอกจากรูนมาผิดแล้วพี่ก็ยังเซตไอเทมผิดด้วย
เฮ้ยมันทันเดอร์ลอดนี่ว่ะ
ไหวไหมคิดว่าจะโดนซ้อนปะ ไอยาโอมันเปรี้ยวอยู่นะ นั่นไง
อีกคู่
ปาดเลยโอ้ยไม่โดน กูเนี่ยโดน
เอ้า
อ้าวสโลว์ให้
โอ้โห
สวยฮะ
เป็นฟอร์เรนจริงๆนี่มึงตายนะสี่สิบ
โอ้แม่งลำไปเอายาโอได้ต่อด้วย ใครก็ได้มาหยุดโอทีผมไม่น่าจะไหวกับมันแล้วล่ะ
สับเลนมาแล้วพี่
แน่โหไม่พี่เอาไว้ พูดไปงั้นแหละ แต่โอมันไม่เคยสู้คนเดียวอ่ะดิ เรียกพวกตลอด
อ้าว ก็ต้องคอมโบเพื่อรักโอกไง
เดี๋ยวกลับบ้านแป๊บ ไหนโชว์ร้านมังกรตึงๆไปฮะมังกรไฟตัวนี้ยังไงครับ นี่ ติดอีกไหนไปฮะ เก็บไปอีกหนึ่งตัว ไปแล้วครับเวเราจังหวะนี้ยังไง โดนปิดกล่องครับยาโอกยังหนีได้อยู่ยังยื้ออยู่ยังยื้ออยู่ สุดจัดเดี๋ยวดันให้นะ
โอ้โหเชื่อแม่งอีกแล้วอ่ะแบบนี้อีกแล้วเคนนิน
อะไรวะยังเหลือแค่เล่นอยู่เหรอ
มันคิดไม่ได้กัดอย่างเดียว
ไม่อย่ามาอย่ามาเพื่อนผมจะตีเพื่อนผมจะตีลีฟอย่ามาขอร้องอย่ามาฮะ แต่รีไปแล้วนู่นฮะรีแย่งไปแล้วฮะจังหวะนี้ รีเราจะเอาปูอีกตัวไหมสโลไปฮะ แต่มีต้องได้ไหม
ได้ได้พี่มีรถถัง ถ้ามันกันอ่ะถ้ามันกันป้อมอ่ะ
ได้ ดีปะ ต้องแลกปะโหมันตีป้อมกลางพี่
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส
ทันไหมเนี่ยใครสะ สวยฮะแต่เราจะเสียสองป้อมมันดิ
แต่เสียสองป้อม
ไม่กลางเราไปกลางแล้ว มา เน็ตเคเปิดเพลงบิวลมด้วยว่ะ
เออ
เพลงที่เมงฟอรินเขาฟังกัน เตะปะล่ะเตะผมปะล่ะ ระวังเลยระวังเด้ออยู่กันไม่ครบนะเขาอยู่กันครบเด้อ ไฟบวกที่แคบเราเสียเปรียบนะ
ใช่เลย
อย่าร้องนะคะคนดี เดี๋ยวซื้อรสดีให้เธอกิน กินรสดีไหมจ๊ะ ได้อะได้อะ ได้ปะ
ได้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 
โชว์มาเจ็บตึงๆไปหนึ่งทีฮะ
skill หนึ่งมันไม่รัวเลย
โอ้2 วิเนี่ยนะ ถ้าจิ้มโดน2 วิ support เราเล่นดีนะทำไมเวลาเล่นใน rank ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยวะ แน่นอนคนนี้เทพเวรเลยนะฉายา ไม่เทพก็บ้าแล้ว
เอ้ยไม่ลิฟชน
ครับลงรีบอะไรไม่สนใจครับตอนนี้จังหวะนี้
มาแล้วมาแล้ว
แท็กซี่เจาะไปฮะ โดน
ถ้าไม่ติดว่าเกรงใจสถานที่นี่เข้าไปแล้ว
นี่ไง จันหน้าทำรอยแล้วโอ้ไม่ขึ้นมาเมื่อกี้ ขึ้นตัวเองอะ ดูเวรเราซะก่อน อีกไหนรัดตึงๆไปฮะเมื่อกี้
เฮ้ยป้อมตีอีกแก
มาดิมาดิมา หน้าสั่นหน้าสั่น โหโคตรเคาน์เตอร์
เฮีย โอ้รักเลยช็อตนี้
<laughs> เห็นแม่งโดนซันหน้าผลักนี่คือจบเลยเมื่อกี้ ตีไม่ได้เพื่อนกลับถอยก่อนก็ได้ฮะ เอ้ย
อุ้ยไอ้เชี่ยมันตีไม่ถึง
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
หมึกหมดหมึกหมด
โอ้ฝั่งนั้นเขาเปิดไวจัด คุ้มไหมล่ะ สโลว์ให้ฮะ อุ้ยแตกเลย แตกทั้งแพะ โอ
เฮ้ยโอ้โหพอเลยเราเลยป้อมโม
้ย <laughs> เล่นลำในป้อมยแค่ กงมังกรจังหวะนี้ไม่สนใจแล้วฮะ แต่ว่ากลับไปเอาไว้ก็ดีนะ ทุกคน
บอลลิซิโด
เออ
บอลลิซิโด
แตกฮะ
เพื่ออะไรวะลิง หาได้ดีแล้ว
มังกรดีกว่าปะ คิดว่ามันจะล้าได้ไหม
ไปแล้ว
นี่นะครับเวรเราไปแล้วจังหวะนี้หลวงหลี
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ดูเทพเวรเราครับโฟกัสที่เทพเวรเราจังหวะนี้ โอเคซอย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 ยิงนี่
ดูฟอเรนนี่ลำตึง
ไปปลาดอกลำลำ
ลำตึงฟอเรนลำตึง
ลำ เนี่ยเคเอาไงครับอีกทีนึง โอ้โหตัวเอง auto attack มาก่อนจนตายอะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วหลุดโปหลุดโปไม่มานา
มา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 
เช็ดแค่
พระเอกมาแล้ว
เฮ้ยไม่ขึ้น
โชว์ burst support ไปหนึ่งทีตายไหมไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตายตายตาย
เย็ดเคจันหน้า double kill damage ล้น damage ล้น ได้อะได้อะ
เอานี่
ขยี้ขยี้ โอ้ตึงขนาดนี้ต้องจัดทีมไปแข่งแล้วแหละ
ก็จัดเลย จะลงด้วย นี่นี่
ลงไม่ทันแล้วมั้งตอนนี้
ลงลำเลยป้อมลำเลยป้อมลำเลยป้อม เอ้ยคิดว่าไม่ตาย
ตายดิ ท่านแน
แตก่ แตก มันเผารอบๆด้วยนะพี่ไอ้ลงวงอ่ะไม่ใช่แค่สโลว์
โอ้ไม่แตกโอเคไม่แตก
นี่ไงล่ะอีกคู่
บอมแตก ทีเดียวชิป
เฮ้ย เหลือ56
เวนไปครับจังหวะนี้ นิ่มๆเลย
เออว่ะ ฟอเรน skin ม่วงแม่งก็คือเวน skin โปรเจกต์อะ
ตึงเฉย support MVP ได้ไงวะเนี่ย เกินไปไหมวะทีมเรา ไปลงแรงเลยไหม